หนึ่ง สอง สาม สุนัขจิ้งจอกกับอีกา ครั้งหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเห็นอีกาบินผ่านมาพร้อมกับคาบเนยแข็งชิ้นหนึ่งไว้ในปาก
มันมาเกาะอยู่บนกิ่งไม้ เนยแข็งชิ้นนั้นต้องเป็นของข้า สุนัขจิ้งจอกพูดและเดินที่โคนต้นไม้ อีกาขยับหัวและเริ่มเปล่งเสียงกากาอย่างตั้งใจ อีกาขยับหัวและเริ่มเปล่งเสียงกากาอย่างตั้งใจ
แต่ขณะที่มันอ้าปาก เนยแข็งก้อนนั้นก็ตกลงมา สุนัขจิ้งจอกรีบคาบมาทันที ให้มันได้อย่างนี้สิ สุนัขจิ้งจอกพูด ข้าต้องการเท่านี้แหละ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับเนยแข็งของเจ้า ข้าอยากจะให้คำแนะนำเล็กๆ น้อยๆ คือ อย่าหลงเชื่อพวกยกยอปอปั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเชื่อคำพูดของคนประจบประแจง